สวัสดีครับพบกับโป้ง ชวนชมอีกเช่นเคยนะวันนี้นะครับก็เอาต้นนี้นะ เมื่อวานถ่ายรูปไว้แล้วนะครับนี่ต้นนี้นะคือต้นแม่ราชินีศรีสมบัตินะคือเนี่ยนะครับดู คือต้นใหญ่มากนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ผมปั้นดินทำอะไรเสร็จไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะจะทำการปลูกต้นนี้นะครับลงกระถางนะต้นนี้ตอนนี้เป็นกระถางเมตรหนึ่งแล้วนะครับดูดิต้นเนี่ยคือคนเดียวโอบไม่มิดแล้วนะครับไม้คือใหญ่มากนะถ้าต้นนี้อายุประมาณก็สี่ปีสี่ปีเกือบห้าปีแล้วเพราะว่าสวนเนี้ยผมมีตอนเดือนธันวาปีหกสามตอนนี้มันหกหก แล้วก็ไม้ชุดพวกนี้ผมทำเอาไว้ก่อนที่ผมจะมีสวนฝั่งนี้ประมาณแปดเดือนก็ตีง่ายว่าต้นนี้ก็ประมาณ สามปีแปดเดือนอายุก็ตีซะเฉลี่ยแล้วประมาณสี่ปีนะครับสี่ปีเลี้ยงไม้ได้แบบนี้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงด้วยดินดีปุ๋ยดีน้ำดีนะครับแล้วก็คุณไม่ได้สนใจนะว่าจะต้องทำรากแบบแบะๆแผ่ๆนะคุณทำรากแบบนี้นะยังไงโตไวแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนแต่งแล้วเอ้ยตอนปลูกแล้วเป็นยังไงนะ นี่นะครับหลังจากที่ผมเอาลงนะ แล้วก็เลี้ยงรากจนเสร็จนะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคือดูนะครับเนี่ยขนาดนี้กระถางเมตรแล้วนะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่แบรากอ่ะจะเห็นได้ว่าต้นอ่ะมันจะดูใหญ่มากเลยนะถ้าอยู่ในกระถางหนึ่งเมตรถ้าเกิดเราแบรากปุ๊บนี่คือรากอ่ะมันเต็มกระถางจนแบบ จนเสียได้ดินอ่ะเพราะว่ามันมีแต่พื้นที่ให้รากมันโตนะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแบบผมเนี่ยดูนะก็คือยังมีพื้นที่ให้มันโตจากตรงนี้มาถึงเนี่ยอีกประมาณยี่สิบเซนเลยคือปีนึงอ่ะมันขยายสองข้างอ่ะไม่ถึงสี่สิบเซนหรอกเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะเพราะฉะนั้นก็อยู่ได้เต็มปีโดยที่ถึงเวลาสิ้นปีอ่ะตรงเนี้ยยังไม่ชนถึงขอบกระถางเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลนะที่ทำให้ผมปลูกแต่ทรงนี้เพราะว่าเพราะก็ถ้าเกิดพวกคุณเลี้ยงไม้จนมันใหญ่อ่ะจนขึ้นกระถางเมตรอ่ะแล้วทุกทุกท่านอ่ะที่บ้านไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วทุกท่านไปแบรากก็เยอะทุกท่านคิดดูดิไหนจะที่ต้องขนดินไหนที่จะต้องใช้ลอกไหนต้องใช้นู่นใช้นี่ถ้าเกิดทำเป็นทรงแบบนี้นะ มันจะง่ายต่อการทำทั้งหมด แล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษาแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบนะแต่ลองดูสิถ้าเนี่ยหลังจากที่ผมปลูกเสร็จนะต้นนี้นะครับนี่นางพญาหินซ้อนแล้วต้นนี้นะดูเต่านินจาคือผมปลูกออกมาเป็นทรงแบบนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจะทำการถอนต้นนี้นะครับคือต้นแม่เม่นแคะนะเดี๋ยวถอนออกมาเนี่ยตอนนี้คือกระถางเมตรนะแต่ผมสั่งกระถางเมตรยี่ไว้แล้วถ้าเกิดใครอยู่มาเคยมาบ้านผมจะเห็นนะครับนี่กระถางอ่ะคือเป็นกระถางใหม่ๆเลยนะแต่คือมันวางอย่างนี้ไงมันก็อาจจะดูเปื้อนๆหน่อยแต่ก็คือนี่แหละการปลูกไม้แบบโป่งๆรอบนี้นะใครสนใจก็เอาทองมาแลกได้นะเอาสามบาท แต่ถ้าเกิดว่าสิ้นปีไปแล้วนะครับเอาห้าบาทแล้วนะดูไม้สวยแน่เหมาะวางหน้าบ้านดอกดกอลังการแน่นอนนะครับอันนี้ก็แค่วิธีการปลูกไม้ของโป้งนะเดี๋ยวถึงเวลานะครับผมก็จะทำการกลบดินนะพอกลบดินเสร็จปุ๊บไม่ต้องกลัวนะครับนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้คือแดดแล้วทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นทุกท่าน สามารถนะครับทำแบบผมได้เลยคือเลี้ยงไม้ ถอนเปลี่ยนรากแล้วเอ้ยไม่ใช่แต่งรากแล้วก็เปลี่ยนดินแล้วก็รอนะครับถ้าใช้เวลารอหน่อยนะรากตรงนี้จะเป็นสีเขียวตรงที่ผมเอานิ้วจิ้มเนี่ยพอรากเป็นสีเขียวเสร็จปุ๊บส่วนใหญ่เอามาปลูกออกแดดปุ๊บไม่ค่อยโดนแดดเผาไม่ค่อยเสียแต่ถ้าเกิดแดดมันแรงจริงๆอ่ะไอ้ตรงนั้นน่ะก็ควรจะหมุนมันหน่อยนะถ้าเกิดมันกระถางเมตรอย่างนี้แล้วก็ อย่าได้ไปหมุนมันเลยครับทรมานทรกรรมแน่นอนกับการหมุนกระถางนะครับก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการปลูกต้นแม่นะครับนางพญาหินซ้อนนะแบบรากต้นไทรสไตล์สวยๆเท่ๆนะครับสไตล์ไม้ผมนะไม่ใช่ไม้คนอื่นนะครับคนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันแบบนี้นะมีผมคนเดียวที่ทำนะครับ ก็วันนี้นะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะเดี๋ยวไปคลิปอะไรใหม่ๆผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะช่องทางการติดต่อผมก็ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับจะสั่งซื้อก็สั่งทางหน้าเพจหรือทางหน้า lazada ก็ได้นะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ